ตอนนี้ ทดสอบสปริงเกอร์นะครับผมสปริงเกอร์ จากชุดแท้งค์น้ำนะครับผม หัวแรงดันดีนะครับผมชุดนี้นะครับ รถสวนสวนกล้วยเลยนะครับอันนี้ทดสอบจากแท้งค์น้ำนะครับ รถต้นไม้สบายๆเลยนะครับเนี่ยไม่ต้อง นะครับหัวระยะระยะของหัวนี่รัศมีน่าจะอยู่ประมาณสักสี่เมตรนะครับสี่เมตรออกมาสองข้างก็จะเป็นแปดเมตรน่าจะได้ครับ สองข้างนะครับเนี่ย หกถึงแปดเมตรได้ครับแรงดันอันนี้แรงดันจากถังน้ำมาเลยครับเติมต่อเนื่องเลยนะครับ อ่าวันนี้วางระยะอ่าผมวางระยะท่อ พี วี ซี สาม สามท่อนะครับ อ่า สี่ สาม สิบสอง สิบสองเมตรนะครับ ก็จะมีช่วงจริงๆให้มันถี่กว่านี้สักสอง สองเมตรสักสองท่อนะครับวางท่อหนึ่งก็จะได้ได้ดีกว่านี้หน่อยหนึ่งครับผม นะครับอันนี้เดี๋ยวเราเรามาเดี๋ยวลูกค้าเข้ามาปรับแต่งนะครับความต้องการระยะประมาณนี้นะครับ สวยเลยนะครับผมนี่ครับนะครับ ตอนนี้ก็จะมาดูแท้งค์น้ำอยู่ตรงนี้นะครับนี่ตัวนี้หกเมตรนะครับเราใช้แท้งค์น้ำขนาดหกเมตร นะครับตัวนี้นี่แท้งค์น้ำของเรานะครับ สวยงามเลยครับ หกเมตรหลังคาโซลาร์เซลล์นะครับ สวยงามเลยครับ โครงสร้างเป็นแป๊บน้ำทั้งหมดนะครับผม รับประกันงานทรุดตัวห้าปีเลยนะครับตัวนี้ งานสวยงาม งานคุณภาพเลยนะครับ นะครับ เนี่ย ตัวถังขนาด สามพัน ลิตรครับโซลาร์เซลล์อ่าสี่แผงปั๊มแรงครึ่งนะครับดันขึ้นพร้อมระบบลูกลอยนะครับผมตัวนี้ตัวนี้เรามีเช็ควาล์วให้เรียบร้อยนะครับกัน submerge กันน้ำตีกลับให้ให้เรียบร้อยเลยนะครับ งานดีเลยนะครับผมนี่ครับต่อให้ลูกค้าเลยนะครับ มีเช็ควาล์วให้เรียบร้อยนะครับเนี่ยไม่ต้องกลัว น้ำดันกลับนะครับฐานรากอ่าฐานจรวดวางบนเพจนะครับแข็งแรงสวยงามแน่นอนครับผม นี่ครับนี่ ทาสีเคลือบอีกชั้นหนึ่งเลยนะครับ คุณภาพนะครับ สวยงามแน่นอนครับผม งานโครงสร้างสวยๆนะครับผม ดูนิดหนึ่งครับนะครับ งานของเราเลยนะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ครับผม การท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับผม นะบริการทั่วไทยครับผม ต่างระยะทางต่างจังหวัดอาจจะมีค่าเดินทางบ้างนะครับผมเนื้องานก็ สวยงามแข็งแรงนะครับผม โคราชโซลาร์เซลล์ครับผมติดต่อเข้ามาได้ศูนย์ เก้า สอง สอง หก สี่ แปด แปด หก สองนะครับผม